พระคำพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ ช่วง ข้อข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้า วันนี้พระธรรมโยบบทที่ยี่สิบสี่นะครับ จะอยู่ ได้อย่างไรในวันที่อยู่ยากนะครับในพระธรรมบทนี้จะให้ ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนและทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง เราจะมาอ่านพระธรรมโยบบทที่ยี่สิบสี่ด้วยกันนะครับวันนี้น้องพิมพ์จะ นำพวกเราอ่านนะครับว่า ใน สภาวะหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับโยบเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ แล้วก็ในพระธรรมบทนี้เนี่ยนะโยบก็ดูเหมือนว่าเอาเรื่องที่ คนที่ทำไม่ถูกต้องก็ยัง ลอยนวลอยู่ยังได้ดิบได้ดีอยู่แล้วก็คนที่ สัตย์ซื่อเชื่อฟังเหมือนโยบเนี่ยกลับเจอกับ สิ่งที่ที่โหดร้ายเหลือเกินอะไรเงี้ยนะก็จะประมาณว่าโยบน่าจะ ทูลต่อพระเจ้าหรือ อุทธรณ์ต่อพระเจ้าว่าทำไม สถานการณ์ถึงถึงเป็นแบบนี้นะขอขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเชิญน้องพิมพ์อ่านเลยนะครับบทที่ยี่สิบสี่นะพระธรรมโยบเชิญเลยครับข้อที่หนึ่งเป็นต้นไป
ไฉนวาระพิพากษาไม่ได้ถูกกำหนดโดยองค์พระผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ไฉนผู้ที่รู้จักพระองค์ไม่เห็นวันกำหนดของพระองค์ คนอธรรมย้ายหลักเขต เขายึดฝูงแพะแกะไปเลี้ยง เขาไล่ต้อนลาของลูกกำพร้าไป เขาเอาวัวของหญิงม่ายเป็นประกัน เขาผลักคนขัดสนออกนอกถนน คนยากจนแห่งแผ่นดินต่างก็ซ่อนตัวหมด นี่แน่ะ ดังลาป่าอยู่ในถิ่นทุรกันดาร คนยากจนนั้นออกไปทำงาน เสาะหาของกิน ถิ่นแห้งแล้งให้อาหารแก่บุตรของเขา เขาเก็บหญ้าแห้งที่ในทุ่ง และเขาเก็บองุ่นที่เหลือในสวนองุ่นของคนอธรรม เขานอนเปลือยกายไม่มีเสื้อผ้าตลอดคืน และไม่มีผ้าห่มกันหนาว เขาเปียกฝนแห่งภูเขา และเกาะหินอยู่เพราะขาดที่กำบัง มีผู้ฉวยเด็กกำพร้าไปจากอก และเอาทารกของคนยากจนไปเป็นประกัน คนยากจนจึงเดินเปลือยกายไป ไม่มีเสื้อผ้า ทั้งๆที่หิว เขาก็แบกฟ่อนข้าวไป เขาก็ เขาหีบมะกอก เอาน้ำมัน ท่ามกลางแนวหมู่ไม้เขาย่ำองุ่นที่บ่ย่ำ แต่ต้องทนกระหาย คนกำลังจะตายคร่ำครวญออกมาจากเมืองและคนบาดเจ็บร้องขอความช่วยเหลือ แต่พระเจ้ามิได้สนพระทัยคำอธิษฐานของเขา มีผู้กบฏต่อความสว่างผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับทางของความสว่างนั้น และมิได้อยู่ในวิถีของความสว่างนั้น ฆาตกรลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ เขาฆ่าคนยากจนและคนขัดสน และในยามค่ำคืนเขาเป็นเหมือนขโมย ดวงตาของผู้ล่วงประเวณีคอยเวลาพลบค่ำกล่าวว่า ไม่มีตาใดจะเห็นข้า และเขาก็คลุมหน้า ในยามมืดเขาขุดไปในเรือน กลางวันเขาเก็บตัว เขาไม่รู้จักความสว่าง เพราะความมืดทึบเป็นเป็นเหมือนเวลาเช้าแก่เขาทุกคน เพราะเขาคุ้นเคยกับความสยดสยองของความมืดทึบ เขาลอยละลิ่วไปบนผิวน้ำ ส่วนแบ่งของเขาถูกสาปในแผ่นดิน ไม่มีผู้ใดหันหน้าไปสู่สวนองุ่นของเขา ความแห้งแล้งและความร้อนฉวยเอาน้ำที่ละลายจากหิมะไปฉันใด แดนคนตายก็ฉวยเอาผู้ทำบาปไปฉันนั้น คันจะลืมเขาตัวหนอนจะกินเขาอย่างอร่อย ไม่มีผู้ใดจำชื่อเขาได้ต่อไป ความอธรรมจึงหักลงเหมือนต้นไม้ เขาข่มเหงหญิงหมันที่ไม่มีลูกและไม่ได้ทำดีอะไรแก่หญิงม่าย แต่พระเจ้ายังพระเจ้ายังทรงยึดชีวิตของคนมีกำลังด้วยพลานุภาพของพระองค์ แม้เขาสิ้นหวังในชีวิตเขาก็ลุกขึ้นได้ พระองค์ประทานความปลอดภัยแก่เขา และเขาก็พึ่งพิงอยู่และพระเนตรพระองค์จับอยู่บนหนทางของเขา เขาทั้งหลายถูกยกย่องขึ้นครู่หนึ่ง แล้วก็สิ้นไป เขาเหี่ยวแห้งและสิ้นไปเหมือนคนอื่นๆ เขาถูกตัดออกเหมือนยอดรวงข้าว ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นผู้ใดจะพิสูจน์ได้ว่าข้าโกหก และสำแดงว่าสิ่งที่ข้ากล่าวนั้นไร้สาระ
เอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับนี่คือพระธรรมของพระเจ้าพระธรรมโยบบทที่ยี่สิบสี่นะครับ เมื่ออ่านพระธรรมของพระเจ้าแล้วเนี่ยเราก็ เอามา สรุปเนาะเอามา เอามา ใคร่ครวญแล้วก็เอามาดูว่าเอ๊ะพระธรรมของพระเจ้ากำลังพูดถึงอะไรนะก็บริบทโดยภาพรวมก็คือโยบเผชิญกับความยากลำบากทั้งที่เขาเป็นคนชอบธรรมเป็นคนที่ สมบูรณ์พร้อมนะในสายพระเนตรของพระเจ้าเขาไม่ได้ทำบาปเลยนะแต่ทำไมเจอกับสถานการณ์ที่โหดร้ายเหลือเกินอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ก็ต่าง พูดใน ทางเดียวกันก็คือว่าโยบต้องทำผิดแน่ถึงเจอเหตุการณ์โหดร้ายแบบนี้ถูกไหมครับ แล้วก็ เมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ ไม่มีคำตอบเลยเพื่อนก็ไม่สามารถตอบเขาได้ตัวเองก็ไม่เข้าใจแล้วเมื่อมองดูคนรอบข้างเขาเจอกับ คนอาธรรมที่ ที่ยัง เจริญรุ่งเรืองอยู่ ยังยังไม่มีมี การถูกลงโทษอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ ออกมาเป็นเป็นเหมือนคำอุทธรณ์ ต่อพระเจ้าหรือร้องทูลต่อพระเจ้าขอพระเจ้าทรง โปรดที่จะให้ให้ความ ยุติธรรมนะการพิพากษาอะไรเงี้ยนะเขาเริ่มต้นอย่างนี้เลยนะพระธรรมโยบตรงนี้เขาบอกว่า พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ ผู้พิพากษาผู้กำหนดผู้ตัดสินในเรื่องนี้หรือ เนี่ย พระองค์ไม่ได้กำหนดก็คือมีมีคำถาม อะไรแบบนี้และทีนี้เขาก็บรรยายว่าเนี่ยคนอาธรรมเนี่ยย้ายหลักเขตก็คือเอาเปรียบคนอื่นในเรื่องของที่ทำมาหากิน แล้วก็เอาเปรียบคนอื่นในเรื่องของ เอา แพะแกะของคนอื่นเนี่ยมาอะไรเงี้ยนะครับนะ แล้วก็ ไม่ได้ใจกว้าง คนขัดสนคนยากลำบาก คนอาธรรมเหล่านี้ก็ไม่ได้ดูแลนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ส่วนคนคนคนชอบธรรมเนี่ยกลับลำบากนะหญิงม่ายที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องเขาก็ไม่ได้ทำผิดต่อพระเจ้าแต่ เขาต้อง ไปเก็บเอาเศษองุ่นที่คนคนอาธรรมเนี่ยเขาเก็บแล้วเหลืออย่างเงี้ยนะ นี่ก็บรรยายไปคือในสภาพที่ คนคนดีเนี่ยอยู่ยาก แต่คนไม่ดีเนี่ยกลับอยู่แบบสบายๆนะและทีนี้เนี่ยนะก็โดยสรุปแล้วผมก็เลยมาตั้งชื่อว่า จะอยู่อย่างไรในวันที่อยู่ยาก โยบเองอาจจะรู้สึกว่าเขาอยู่ยากเหลือเกินเขาอยู่ลำบากเหลือเกินในท่ามกลาง การอธรรมในท่ามกลางความไม่ถูกต้องทั้งหลายนะครับและเมื่อเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าแล้วเราก็มาย้อนคิดถึงชีวิตของเราเนาะในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับ ซึ่ง เมื่อเอามาเชื่อมโยงกันแล้วเราเองก็อยู่ในท่ามกลางสังคมที่อยู่ยากเหมือนกัน นะ คนที่เขา ทำผิดทำไม่ถูกต้องเนี่ยมีอยู่เยอะมากนะครับเราเห็นถึงอาชญากรรมเราเห็นถึงยาเสพติดเราเห็นถึงอบายมุขทั้งหลายเต็มไปหมดเลย แล้วก็กฎหมายบ้านเมืองเนี่ยมันกลายเป็นกฎหมายที่ เอื้ออำนวยต่อการทำผิดนะเอื้ออำนวยต่อการคือการทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามที่พระคัมภีร์พูดถึง เนี่ย ทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เอ๊ะคนที่ทำอย่างถูกต้องเนี่ยจะอยู่อย่างไรนะครับ จะอยู่ อย่าง มีมีความสุขแล้วก็มีความชื่นชมยินดีหรืออยู่อย่าง โดยที่ไม่รู้สึกถูกกระทำเหมือนโยบเนี่ยเขาเขาก็เจอกับความยากลำบากมาก ทีนี้คนที่ทำในสิ่งถูกต้องในปัจจุบันของเรา จะอยู่ยังไงโดยที่ ยังอยู่ได้ นะในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยโยบก็ พูดในตอนสุดท้ายเนาะว่า แต่เนี่ยข้อที่ยี่สิบสองเนี่ยแต่พระเจ้ายังทรงยึดชีวิตของคนที่มีกำลังด้วยพลานุภาพของพระองค์ นะ แม้เขาสิ้นหวังในชีวิตเขาก็ลุกขึ้นได้ ถึงแม้ว่า เราอาจจะเผชิญกับสถานการณ์ในท่ามกลางการใช้ชีวิตที่อยู่ยาก แต่พระเจ้าจะอยู่ด้วยกับเราพระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงพระองค์จะนำเรา พระองค์จะให้ วิธีเผชิญกับสถานการณ์ที่อยู่ยากเนี่ยให้กับเรา หลายๆครั้งเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญด้วยวิธีอะไรอย่างไรนะครับหนึ่งสองสามจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่จริงๆแล้วพอเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากจริงๆเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะ ทำตามลำดับสเต็ปได้ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่นะ แต่สิ่งที่ ในพันธสัญญาใหม่บอกกับเราก็คือพระเยซูคริสต์บอกกับสาวกแล้วก็บอกกับพวกเราก็บอกว่าพระวิญญาณของพระเจ้าจะช่วยเราแล้วก็จะนำเรา ในเวลาที่เราไม่รู้ว่าจะตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างไรในเวลาที่เราจะเผชิญกับสถานการณ์เหล่านั้นอย่างไรณเวลานั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้คำตอบกับเรา จะให้ความคิดกับเราจะให้การตัดสินใจกับเรา แล้วเมื่อเราทำเต็มกำลังความสามารถเต็ม ข้อจำกัดของความเป็นมนุษย์ฤทธานุภาพกำลังของพระองค์จะเติมเต็มในส่วนที่เราทำไม่ได้ก็คือสุดๆมือของเราก็คือพระหัตถ์ของพระเจ้าสุดกำลังของเราก็คือฤทธานุภาพของพระองค์พระองค์จะให้กับเราอย่างนั้นฉะนั้น พระธรรมของพระเจ้ากำลังบอกกับเราว่า ถึงแม้ว่าสถานการณ์สังคมในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยมันอยู่ยากนะแล้วเราจะอยู่ยังไง มีมิจฉาชีพเต็มหมดเลย นะเงินในบัญชีของเราไม่รู้วันไหนมันจะออกไปจากบัญชีเราไม่รู้เลย นะเพราะมีคนจำนวนเยอะมากที่ร้องเรียนแล้วก็บอกว่าเนี่ยเจอมิจฉาชีพลวงอย่างนั้นโกโกหกอย่างนี้ทำให้เขาโอนเงินออกไปหรืออยู่ๆเงินหายไปจากบัญชีอยู่ๆโทรศัพท์มือถือมัน มันฟรีซหน้าจอก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วก็พอ รีสตาร์ทเครื่องอีกทีนึงอ้าวเงินในบัญชีหายหมดแล้ว แล้วเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะจัดการกับมิจฉาชีพเหล่านี้ได้เลย ไม่สามารถที่จะไป ตามจับมาแล้วก็เอามา พิพากษาหรือมาจัดการคือในสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะแล้วเราจะอยู่ยังไง มันอยู่ไม่ใช่ง่ายนะแต่ในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าพระองค์จะให้กำลังกับเรา พระองค์จะให้สติปัญญากับเราแม้เขาสิ้นหวังแม้เขาหมดหวังเนี่ยพระเจ้าจะให้เขาลุกขึ้นแล้วก็มีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะพระองค์จะประทานความปลอดภัยให้แก่เขา ถึงแม้ถึงแม้ว่าเราอยู่ท่ามกลางที่มันอันตรายรอบด้านเลยนะครับ ไม่รู้ว่า จะจะถูกกระทำตอนไหน แล้วก็จะถูกกระทำในรูปแบบไหน แล้วเราจะ ต่อสู้ กลับไปด้วยวิธีไหนเราไม่รู้เลยนะครับแต่พระเจ้าจะประทานความปลอดภัยให้ และเขาก็พึ่ง พึ่งกำลังของพระเจ้าพึ่งที่กำบังของพระเจ้า พึ่ง การปกป้องจากพระเจ้านะพระเนตรของพระองค์จับจ้อง อยู่บนหนทางของเขา นะ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้า ให้ให้กับเรา แล้วก็บอกกับเราเนาะในชีวิตของเราในในโลกใบนี้เราจะอยู่ชั่วคราว นะแต่ว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพระเจ้าจะอยู่ด้วยแล้วก็พระเจ้าจะนำเรานะ แล้วก็ข้อสุดท้ายยี่สิบห้าเนี่ย โยบก็บอกว่า ถ้าถ้าพระเจ้าไม่รับรองถ้าพระเจ้าไม่เป็นผู้พิพากษาพระเจ้าไม่เป็นผู้นำพาให้โยบเนี่ยผ่านสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้เนี่ยนะครับ โยบก็ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะ ยังไง บอกกับคนรอบข้างหรือสิ่งที่เขาพูดเนี่ย ก็ไม่มีใครรับรองว่าไม่เป็นคำพูดที่โกหกถ้าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงพระเจ้าไม่เป็นผู้ผู้พิพากษาหรือผู้กำหนดผู้ผู้ควบคุม เขาเองก็จะเป็นเหมือนกับคนหนึ่งที่โกหกชาวบ้านเขาว่าเขาไม่ได้ทำผิดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่เข้าใจ ไอ้สิ่งที่เขาพูดแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าคำโกหกนะคำพูดที่ ไม่สามารถที่จะหาที่รับรองได้นะนี่ก็คือสิ่งที่โยบก็อุทธรณ์ต่อพระเจ้าบอกกับพระเจ้านะพี่น้องครับมาถึง ข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะ ก็ถามตัวเองแล้วก็ให้พวกเราได้ถาม ตัวของเราเองนะว่าเมื่อคนอยู่ท่ามกลางความบาปชั่วรอบด้าน อยู่ท่ามกลาง สถานการณ์ที่อยู่ยากเนี่ยนะ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างนะ เรารู้สึกเหมือนโยบไหม รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะ หาความยุติธรรมตรงไหน หาความถูกต้องตรงไหน ในเมื่อมันมันเต็มไปหมดเลยนะในพระธรรมพันธสัญญาใหม่พระธรรมหลวงก็บอกเราว่าจงเอาตัวรอดใน ท่ามกลาง ชนชาติที่คดโกง เราก็ต้อง เราก็รู้สึกนะรู้สึกที่ความไม่ปลอดภัยรู้สึกถึงชีวิตที่มันอยู่ยากอยู่ลำบากนะ แล้วก็แต่ว่า ความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะขอให้เราได้เอามาเหมือนกับโยบเนาะมาบอกกับพระเจ้า นะร้องทูลต่อพระเจ้า พูดเพราะว่าพระเจ้าทรงทอดพระเนตรพระองค์ทรงรู้ว่าเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์อะไรอยู่ถึงแม้ว่าเราเรารู้สึกอย่างไรเรารู้สึกไม่ปลอดภัยเรารู้สึกเป็นทุกข์เรารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่เราเรา จำกัดเนาะเรารับไม่ไหวเราสามารถที่จะบอก ในทุกความรู้สึกนี่แหละให้กับพระองค์ได้นะครับเนาะแล้วจะอยู่ได้อย่างไรอย่างมั่นคงปลอดภัยได้อย่างไรในวันที่อยู่ยาก ฉะนั้นพระธรรมของพระเจ้าก็บอกเราชัดเจนก็คือต้องพึ่งพระเจ้าเท่านั้นนะ ต้องพึ่งฤทธานุภาพของพระองค์เท่านั้นแล้วก็อ่านพระธรรมของพระองค์บอกกับพระองค์ในทุกๆวันนะ ว่าอะไรคืออะไรนะครับเพราะว่ามันมารอบด้านจริงๆนะครับผมเองเนี่ย เมื่อวานเขาก็โทรมานะครับโทรมาบอกว่าเนี่ยคุณ มีบัตรเครดิต แล้วทำไมคุณถึงไม่จ่ายบัตรเครดิตมาตั้ง ห้าหก เดือนแล้ว นะ คือไม่มีเวลาที่จะไปพูดคุยกับเขานะ ผมก็วางสายก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่นะ มันคือมิจฉาชีพมันคือ การหลอกลวงนะมันมีอยู่เยอะนะครับที่ที่เข้ามาแบบนี้แต่ณเวลานั้นเนี่ย พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าจะบอกกับเราพระองค์จะให้กับเราถ้าเป็นเจ้าของบัตรเครดิตจริงๆเป็นสถาบันการเงินจริงๆนะเขาจะไม่โทรมาแล้วก็พูดลักษณะแบบนี้ นะถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นเจ้าหน้าที่ที่ ทำงานเขาจะไม่ขยันขนาดที่ว่าสี่โมงแล้วเลิกงานแล้วก็ยังโทรตามแล้วก็อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ก็คือเราจะมีสติปัญญาเพียงพอนะที่อย่างนั้นแล้วก็มีการเยอะนะครับในช่วงเวลานี้นะฉะนั้น เราจะอยู่อย่างมั่นคงปลอดภัยต้องพึ่งพระเจ้าแต่ละวันจริงๆแต่ละช่วงเวลาที่ที่เราจะต้องทำ นะอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลพระเจ้าอ่านพระคำของพระเจ้าแล้วอย่าประมาทอย่าคิดว่าเราฉลาดเราเก่งเรารู้หมดแล้วเราอย่าคิดว่าเรามีกำลังมากนะแล้วก็ในเวลานี้เหมือนอย่างที่น้องพิมพ์พูดก็คือบางทีเนี่ย เรา เราอยู่ณเวลานี้สมัยนี้ก็คือเรื่องของอาหารการกินเรื่องของ การใช้ชีวิตการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นอะไรที่ มันมีอาหารที่เป็นพิษต่อร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยเยอะมากเลยนะครับนะโดยเฉพาะน้ำตาล น้ำตาลเนี่ย คนรับน้ำตาลเยอะแล้วก็กลายเป็นเบาหวานซึ่งซึ่งทำให้ เป็นศูนย์รวมของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโดยไม่รู้ตัว นี่คือความปลอดภัยทางด้านสุขภาพซึ่งเราเองก็ต้องต้องอยู่เป็นนะ มันจะอยู่ได้อย่างไรคือเวลาอ่านพระธรรมของพระเจ้าเนี่ย ถ้าบอกว่าท่ามกลางการอยู่ยากเนี่ยมันมันยากจริงๆนะมันหลายรอบหลายด้านเลยแต่เราเราคิดว่าโอ้เราเราเราโอเคกับเรื่องนี้เราสุขภาพดีเราแข็งแรงแต่ว่า จริงๆแล้ว มันแข็งแรงจริงตามที่เรารู้สึกไหม แข็งแรงจริงตามที่ที่เราคิดไหมอันนี้ก็ต้องเอาไปชี้วัดก็คือต้องไป ตรวจสุขภาพเช็คดูว่าระบบเลือดของเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะทีนี้เราจะอยู่ยังไงให้ปลอดภัยทุกด้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานสุขภาพครอบครัวชีวิตฝ่ายวิญญาณ นะ ธุรกิจของเราการค้าการขายคือทุกด้านในชีวิตจะอยู่อย่างมั่นคงปลอดภัยผมก็บอกได้คำเดียวว่า คุณจะพึ่งกำลังของพระเจ้าไม่ได้เราจะพึ่งกำลังจึงจำกัดของความเป็นมนุษย์ไม่ได้พึ่งพระเจ้าขอสติปัญญาจากพระเจ้าและพระเจ้าก็จะนำเราให้มี ชีวิตที่ อยู่อย่างมั่นคงปลอดภัยในทุกๆด้านของชีวิตเลยนะครับ เนาะพระคำของพระเจ้าจะบอกเราในทุกด้านเลยนะครับการงานการเงินครอบครัวสุขภาพมีอยู่หมดเลยนะอ่านให้ครบอ่านให้หมดแล้วก็เอามา ไม่มาย่อยแบบนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อพระคำของพระเจ้าก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับพูดถึงสุขภาพเยอะมากเลยพูดถึงการเงินเยอะมากนะครอบครัวทุกด้านเลยนะครับ ฉะนั้น เราจะอยู่อย่างมั่นคงปลอดภัยก็ต่อเมื่ออ่านพระคำของพระองค์ทำตามแล้วก็อธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเนี่ยนำเรา จะหนุนใจคนรอบข้างให้มาพึ่งฤทธานุภาพของพระเจ้าได้อย่างไรพี่น้องคนจำนวนไม่น้อยนะที่ คิดว่าตัวเอง เ, เก่งพอตัวเองแข็งแรงพอตัวเองดีพอเยอะนะครับแล้วในที่สุดก็เจอกับความเจ็บไข้ได้ป่วยเจอกับสถานการณ์ที่ต้องสูญเสียเงินทองต้องสูญเสียครอบครัวต้องสูญเสียชีวิต ต้องสูญเสียสันติสุขไปเราก็อยากจะเห็นคนรอบข้างทุกๆคนเนี่ย ได้มารู้ว่าแท้ที่จริงแล้วพระเจ้าเป็นผู้ประทานฤทธานุภาพแล้วก็ทุกคนที่พึ่งฤทธานุภาพของพระองค์เนี่ยก็จะดำเนินโดยการทรงนำของพระองค์นะ เราจะบอกคนเหล่านั้นมาพึ่งฤทธานุภาพของพระเจ้า ก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่าย เป็นเรื่องที่ที่ยากมากแต่สิ่งที่เรารู้ในเวลานี้เราก็ทำในส่วนของเรา ให้ดีที่สุดนะครับ รับใช้พระเจ้าอย่างดีที่สุดทำงานของพระองค์อย่างดีที่สุดแล้วก็พึ่งพระเจ้าสุดๆแล้วชีวิตของเราที่พึ่งพระเจ้าเราก็ มีความมั่นคงในรอบด้านแล้ววันหนึ่งเมื่อเขาเห็นเขาก็จะเปิดใจเนาะมาฟังแล้วก็เราก็แบ่งปันว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราอยู่ในเวลานี้ก็คือก็คือพึ่งฤทธานุภาพของพระเจ้าเราอยู่ท่ามกลาง ชีวิตที่อยู่ยากในนี้ยังอยู่ยังอยู่ได้เนี่ยก็เพราะว่า พระเจ้านำเราพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราเมื่อเขาเปิดใจให้พระเยซูเข้ามาครอบครองชีวิตของเขาแล้วก็นำพาชีวิตของเขาเขาก็จะอยู่ได้ในท่ามกลางสถานการณ์ที่อยู่ยากได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือ ข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม แค่แต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราช่วยเราพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าโดย ความจำกัดของความเป็นมนุษย์เราไม่สามารถที่จะอยู่ได้อย่างมั่นคงปลอดภัย เราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ขอพระองค์ทรงนำพาให้เราสามารถที่จะ อ่านพระคำเข้าถึงพระธรรมแล้วก็เอาพระธรรมของพระเจ้ามาเป็นบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตได้ เราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยกันแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป